นั้นร้องให้มั่นใจก็คือต้องหนึ่งซาวนะครับผมพี่น้อง <laughs> ตอนแรกผมร้องไม่ได้เลย ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมา ออกจากตาที่ใจเก็บไว้มันเนิ่นนานใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ
วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกแปด เราอยู่กันที่บ้านหนองใหญ่ชลบุรีนะครับ มาเซตระบบเสียง เครื่องนี้ซื้อไปหลายปีอยู่นะจำได้หลายปีอยู่ นี่คือ mix ตัวรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหกทับหก เอฟ เอ็กซ์ เคยใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็อยากจะอัปเกรดมาเล่นเป็นตัว หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องหนึ่งแปดลายเสียงออกไม่ครบด้วย แล้วก็มาเช็คระบบทั้งหมดเลย แล้วก็เจอหลายๆจุดที่ว่ามันเพี้ยนนะครับ ตอนนี้ Yamaha Effect จอกลับบ้านเก่าแล้ว ซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าไม่ซ่อมก็ใช้ได้ ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องขึ้นครบ คือแค่เปิดปิดเท่านั้น แล้วก็เจอเรื่องปัญหา power มันออกแปลกๆ พอเช็คไปเช็คมาปุ๊บ นี่ด้านหลังครับ มันมีสวิตช์ไฟโชว์ มันไม่ได้ใช้โหมดสเตอริโอ มันเป็น parallel ก็กลายเป็นว่ามันไปลิงก์กัน ก็เลยทำให้มันไม่ถูกต้อง ก็ถ้าข้างหลังเราเห็นไฟโชว์สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะ ปลดออก นอกนั้นถูกหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราลองมาเซตคาราโอเกะแปดลาย แล้วก็อัปเดตเพลงใหม่ เพราะว่าอยู่ชลบุรีมันไกลเนาะ เราก็ส่งเพลงเข้ามาทางอีเมล เขาก็จะมีคนทำให้อีกทีนึง แต่เราจะตรวจเช็คให้อีกทีนึงว่ามันถูกต้องไหมนะครับ แต่ระบบไมค์ระบบอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจูนเสียงให้อีกทีหนึ่ง เอาให้จบเลยนะครับ วิ่งมาก็ตั้งแต่เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งไม่ไม่ได้แวะกินข้าว คือยิงมายาวเลย แล้วก็มากินไก่ ไก่ย่างห้าดาวที่ปั๊ม แล้วก็ยิงยาวมาต่อ มาถึงนี่มันสี่โมง สี่โมงเกือบเกือบสี่โมงครึ่งนะครับ ก็กี่ชั่วโมงอะ สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เกือบเกือบสี่ชั่วโมงขับมาสองร้อยเกือบเกือบห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ นี่อ่ะ จอขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เจอปัญหาแล้วครับ ก็อย่างที่ผมคิดในหลายๆเคสเหมือนกัน มีการเปลี่ยนทีวีใหม่ หรือมีการย้ายสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นชื่อทีวี Sony ตอนแรกมัน enable speaker on board ก็ enable ตอนนี้ผมปิดไปแล้ว ถ้าปิดไปแล้วจะเป็นเครื่องหมายสีดำขีดลงมา เครื่องหมายสีเขียวถูกต้องอยู่ที่ ยู เอส บี sound อันเดียวเท่านั้น อันอื่นต้อง disable ลง ไม่งั้นเนี่ยเขาก็บอกเสียงไม่ออก เสียงไม่ออก เสียงไม่ออก เอาว่าแล้ว ทุกครั้งนะครับที่เปลี่ยนทีวีใหม่ ต้องทำอย่างเงี้ยทุกครั้ง แต่ถ้าเป็นทีวีตัวนี้ที่ทำแล้วไม่ต้องแล้วนะ มันจำได้แล้ว อ่ะ ทีนี้ไปดู อันนี้คือเราถ่ายจากจอทีวีมันจะได้ใหญ่ๆหน่อย คลิก speaker ใช่ไหมปึ๊บ อ่ะ ทีหนึ่งปึ๊บ เห็นไหม config กดได้แล้ว กด config อ่ะ สเตอริโอใช้ไม่ได้ ต้องอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็จะ test ก็ได้นะ แต่ผมไม่ test ละ next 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 finish แล้วก็โอเค อ่ะ hard lock เขาเสียบแล้วเข้าคาราโอเกะดูซิ มีจุดไหนเพี้ยนบ้าง ถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่ยากหรอก แต่ถ้าไม่ค่อยได้ทำก็ตาเหลือก ปึ๊บ นะโหลด เราไปเช็ค sound font ว่าเนี่ยเคลียร์เห็นไหมเพี้ยนหมดเลยดูดิ เป็นภาษาปากีสไปแล้วแน่เลยเนี่ย เห็นไหมปากีสไปแล้ว แล้วดูที่ปากีสเปลี่ยนเป็นไทยได้ไหม น่าไม่ได้แล้วเห็นไหมรวน อันนี้ต้องลงใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเคลียร์ลงใหม่ให้เขาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจูนหาเสียงที่ใช่นะครับ ตรงนู้นก็ลงเพลงนะครับ ตรงนี้จูนเสียง เอาทีละเรื่อง <laughs> นะ
ลืมมันซะเธอ ลืมเธอเธอลืมให้หมดใจ ที่แล้วมาให้ผ่านไป ใจดวงนี้ไม่มีซ้ำเติม ไม่ต้องเสียใจ ที่ไม่เคยเจอรักแท้ ไม่ต้องเสียใจ ที่เจอแต่คนหลอกลวง เธอไม่ต้องห่วงนับจากนี้ เธอเองก็จะมี คนที่รักเธอตลอดไป ลืมมันซะเธอ ลืมเธอ
อ่ะเราอัปเดตเป็นหน้าใหม่เลยนะครับ ทีนี้ Sound Font เนี่ย ก็เป็นตัวใหม่แล้ว เมื่อกี้ติดแดงหมดเลย คือมันไม่ได้โหลด Sound Font นะครับอ่ะถ้าดูในจอก็น่าจะชัดกว่านะครับ แล้วก็โอเค เช็คอีกทีหนึ่งก็คือ คลิกขวา แยกเสียง มิดี้นะครับ ตรงแยกลำโพง ไม่ติดแดงแล้ว เห็นไหมไม่ติดแดงตามติดแดงหมดนะ แล้วสีก็สลับถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะแปดลายใช้ได้ปกติแล้ว เป็นไงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียงซ้ายขวาชัดเจน กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกใส่ปิ๊งนะครับ นี่เลย ปุ๊กปุ๊กน่ะเห็นไหม ปุ๊ก ปุ๊กปุ๊ก <laughs> อ่า นี่ เนี่ย นี่ snare สะเดื่อง hat tom solo percussion เนี่ยโซโล่อันนี้ อ่าเบส นี่ดนตรีเครื่องเป่า ฟังหน้าตู้ดู โอเค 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 อันนี้ก็ปรับเอฟเฟกต์กัน ตอนนี้เราปิดเอฟเฟกต์นะครับ เสียงก็จะแฟตก็คือแห้งๆไปเลย เอฟเฟกต์ให้ดูตัวสีฟ้าบรรทัดแรกของไมค์นะครับ นี่ ไมค์เราอยู่ที่ช่องอะไรเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ ตอนนี้ไมค์อยู่ในตำแหน่งที่เลขสองเลื่อนขึ้นไป หา aux หนึ่ง หาบีบ ค่อยๆบีบนะ เช็ค ทดสอบ เช็ค นี่อันนี้ทดสอบ one two ถ้าเยอะก็เบาลงมา สวัสดีครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวก็ทำไมค์หนึ่งกัน เดี๋ยวลองทดสอบเพลงดู
ใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมา ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่าห่วงใยและเวทนามันกลัวว่าฉันจะตายไปไปไป ถ้าเธอมาไม่มาทำใจ ก็กลับไปเสียดีกว่า ขึ้นกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอการเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ
อ้าว เป็นไง
เออแจ๋ว
แจ๋ว
ได้
<laughs> อ่า
ไม่ชุดก่อนมันหางเสียงมันไม่มีเลยไง
ก็คนปรับไง มันอยู่ที่คนปรับบอกแล้วไอ้ของมันเนี่ยนะ อ่าเห็นไหมนี่กิ๊กเลยอ่ะ
โอเค
นะ
เราจะเร่งดนตรีเราก็เร่ง
อันนี้อันนี้เร่ง master ไว้แค่นี้แหละ อันนี้เร่งดนตรีตรงนี้ อ่า
ไปไปไป
ก็
ฉันจะมาไม่มา ช้ำใจ กลับไปเสียดีกว่า ถึงก้าวขาขาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน อยากให้เธอรักเขานานๆที่มันผ่านมาให้แล้วไป อย่าแบ่งใช่ไหม จะรักเขาแล้วจะคงมัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ แสนจะเจ็บและช้ำไปนานเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ โอเคเจ้า เธอปันใจนะครับผมอัศนีวสันต์โชติกุลนะครับผมพี่น้อง ไปอนุสุบันโฮมกันต่อนะครับผมพี่น้องไป เออ หลอกกันพอหรือยังเกือบจะฝังใจลงทั้งเป็น เธอทำไม่เห็นว่าเธอมีเขา สำคัญ แล้วก็ยังทำด้วยใจอย่างนั้น เป็นไง ปล่อยเธอเดินหายไป จากจุดหมายปลายทางแข่งขัน รู้ถึงคำว่าแพ้และเป็นที่ฉัน มันจน รู้ถึงคำว่าจนและกลัวขยะแขยงเพียงใด ไปไปไปเออปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมาออกจากตาที่ใจเก็บไว้มันเนิ่นนานใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นมันด้อยกว่าอยากที่ตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ ทุกอย่างมามากแล้วช่างมันเอ้าเสียน้ำตาก็เท่านั้นเข้าใจ ใครจะรู้ใครจะเห็นข้างในนั้นเป็นเช่นไรมันแหลกลาน อยากจับใครสักคน มาใส่ใจที่มันขัดสน เราไม่ใช่เขาต้องทนต้องฝืน ใจฟัง คำมาที่หลังก็เล่าแต่ลำด้วยเงิน ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมา ออกจากตาที่ใจเก็บไว้มันเนิ่นนานใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นมันด้อยกว่า อย่าปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมันเอาเสียน้ำตาก็เท่านั้นช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็นข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน นะครับผมพี่น้องถ้าเครื่องเสียงท่านมีปัญหานะครับผมใช้บริการได้หนึ่งซาวนะครับผมพี่น้องรับรองได้หายนะครับผมเป็นปกตินะครับผมพี่น้องบางทีเราไม่เข้าใจเราไปปรับโน่นปรับนี่มันเลยเพี้ยนนะครับผมพี่น้องเพราะฉะนั้น เอาให้มั่นใจก็คือต้องหนึ่งซาวนะครับผมพี่น้อง <laughs> ตอนแรกผมร้องไม่ได้เลย ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมาออกจากตาที่ใจเก็บไว้มันเนิ่นนานใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นมันด้อยกว่า อย่าปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใช้ไม่นานพอใช้ไม่นานพอ ไป เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมันเอาเสียน้ำตาก็เท่านั้นช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็นข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมันเอา เสียน้ำตาก็เท่านั้นช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน นะครับผมถ้าเครื่องเสียงมีปัญหาใดๆนะครับผม โทรหาหนึ่งสาวนะครับผมพี่น้องรับรองแก้ไขได้หมดนะครับผมพี่น้อง ลำพังเสียงผมไม่พอขนาดนี้นะเนี่ย <laughs> เอฟเฟกต์ช่วยนะครับผมพี่น้องขอบคุณนะครับผมสำหรับหนึ่งซาวนะครับผม เยี่ยม
ก็จบกันไปครับอีกเคสกับอีกหนึ่งวันครับงานด่วนๆครับออกจากบ้านเที่ยงครึ่งมาถึงนี่บ่ายสี่โมงนิดๆนะครับ ทำเวลาจูนเซตระบบทั้งหมดลงเพลงใหม่ทำอะไรเคลียร์ใหม่หมดตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบนะครับ ขับกลับโดยประมาณถ้ารถไม่ติดก็สี่ชั่วโมงนะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดึกอีกแล้ว เห็นไหมคุณคิดว่าชีวิตผมวันวันหนึ่งมันว่างนั่งทั้งนั่งอยู่ที่ร้านเหรอ มันไม่ใช่นะ บางครั้งเราก็งานตรงนั้นงานตรงนี้อย่างที่บอกเห็นป่ะ ถ้าใครจะติดต่อผมเนี่ย หรือจะมาหาเนี่ย ก็โทรมาก่อนดีกว่า เพราะว่าชีวิตผมก็เป็นเช่นนี้นี่เอง อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปในคลิปนะครับ การทำงาน ก็บางทีก็ลุยเดี่ยวใส่ลุยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ มันเร็วทันใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหนึ่งซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ ใครที่อยากทำห้องคาราโอเกะแบบเมื่อกี้เนี่ยส่วนตัว หรือใครอยากมีร้านอาหาร ใครอยากมีวงดนตรีอยากได้เสียงที่ร้องแล้วเข้าถึงสุดชีวิตก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็กลับบ้านก่อนครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลจากนี้ไปครับ โอเค